Get ready with me everyday look.
มาแต่งตาลุคนี้ง่ายๆกัน reference ก็คือจากนางแบบคนนี้เลยคือน่ารักมาก
เล็บ
ขั้นตอนแรกก็ลงบำรุงด้วยน้ำแร่แล้วก็พวกครีมมอยเจอร์และกันแดดนะคะรองพื้นเขาใช้แป้งข้าวตัวเดิมเลยค่ะ เพราะว่าเขาผิวแพ้ง่ายทับด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงเลยนะคะ
เซตทับ
การแต่งตาวันนี้เขาจะใช้เป็นโทนสีน้ำตาล จะมีเข้มกลางและอ่อนค่ะ แปรงหัวแบนๆจุ่มสีกลางก่อนเลยนะคะทาให้ทั่วเปลือกตาบนและล่าง หลังจากนั้นจุ่มสีเข้มนะคะ ทาแค่ครึ่งเปลือกตาแล้วก็ตาล่างด้วย
ใช้
แปรงสะอาดนะคะ blend ให้ฟุ้ง inliner สีน้ำตาลเข้มค่ะ เขียนทั้งตาบนและล่างหลังจากนั้นเขาก็จะ
ค่ะ
wing หางอายไลเนอร์ แล้วก็ใช้แปรงหัวเล็กๆนะคะ มา blend ให้มันฟุ้งๆค่ะ ดัดขนตาและปัดมาสคาร่าเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ตาเข้มมากกว่านี้ใช้น้ำตาลเข้ม blend เพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะ contour แบบฝุ่นค่ะ ตามด้วยไฮไลท์เลย แล้วเขาก็จะเซตต่อด้วยแป้งพับค่ะ ทุกคนเขาชอบแปรงเขียนคิ้วอันนี้มากของเคสแบบเขียนง่ายไวเวอร์ ไม่ถึง 3 นาทีคือเขียนคิ้วจบแล้วอะแล้วเขาก็ปัดแว็กและมาสคาร่าต่อได้เลย ช่วงนี้เราติด blush ตัวนี้มาก แกมันทนมาก เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะตามด้วยลิปมอนเตอร์โทนสีน้ำตาลแบบนี้ ใครมีลิปสีน้ำตาลก็ทาได้เลยนะคะ เพิ่มกิมมิคให้ใบหน้าด้วยการแต้มไฟแล้วก็เซตด้วยสเปรย์ค่ะ ตลกมากเราไม่ได้ถ่าย finish จบ